มามากินกัน เมื่อวานกินเหลือ เกี๊ยว หมูสับ ซื้อบะหมี่น้ำมา กินหมู หมูสับเกี๊ยว วันนี้ช่างแต่งหน้าไม่มาแต่งหน้า เขาไป มีคนจ้างไปแต่งที่สิงคโปร์ แต่งหน้าเจ้าสาวที่สิงคโปร์ ซื้อมาสี่ถุงเมื่อวาน กินไปสามเหลือหนึ่งกับน้ำกับเส้นก็เลยเอามาอุ่น เมื่อวานที่ไปกินเมื่อคืนที่ไปกิน The Cockle อ่ะอร่อยมาก ก็เลย แบ่ง ปูก้อนผัดผงกะหรี่กับปลาหมึกทอดราดซอสไข่เค็มกับ ปลาสบะย่างซีอิ๊วให้ ล้นฟ้ากับเกินฟ้าไปกิน ส่วนผัดหอยลาย กับปลากระพงเหลือนิดนึงกับ กับไอ้หอยแมงภู่อ่ะ ให้ตะก้องเอาไปกิน ร้านนี้เขาทำอร่อย ร้านอื่นไปกินแล้วไม่อร่อยผิดหวังอย่างเช่นอย่างที่ไปกินอะไรจิ้มจุ่มยักษ์ไม่อร่อยเลย แกงส้มแม่งโคตรจะทุเรศไม่น่าฝรั่งมันถึงไปบอกว่าเป็นอาหารยอดแย่อันดับสิบสองของโลก แดกลงไปมีแต่น้ำมะขามเปียกข้นๆไม่มีเนื้อปลาไม่มีรสหวานพ่อมึงตาย แล้วก็ไข่ปลาเรียวเซียวก็เข้าปากนี่แบบลุยเลยอ่ะไม่เหนิบค้างไม่สดนะ ซุปเปอร์ตีนไก่น้ำซุปอร่อยแต่ว่าตีนไก่เหม็นยิบหาย ส้มตำทะเลทอด แต่ก็บอกอยากกินส้มตำพอสั่งถามมาเอาไหมลองกินส้มตำทะเลทอดไหมเออลองดู แม่งไม่อร่อยเลยส้มตำแป้งไม่กรอบเลยแป้งนิ่มๆไม่ผ่าน บรรยากาศดีวิวสวยมากแต่อาหารไม่อร่อย กินแล้วผิดหวัง ใครที่จะสั่งผงผอมเนี่ยกินไม่ลงนะเพราะว่าผงผอมเนี่ย เอ็ดดิ้งไฟเบอร์เนี่ยมันกินแล้วมันแบบมันลดความอ้วนไง มันยุบพุงไงมันทำให้ควบคุมความหิวทำให้เรากินข้าวไม่ลงเนี่ยแม่กินได้นิดเดียวอิ่มแล้ว เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ย นี่ เอ็ดดิ้งไฟเบอร์เอ็ดดิ้งไฟเบอร์เอ็ดดิ้งไฟเบอร์นี่แพ็คนี่เห็นไหมเนี่ยแพ็คเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมดูเลยเนี่ยอันนี้ เขาซื้อสองพันเลยแถมให้เขาสองกล่อง สิบสองกล่องสองพันตกกล่องละเจ็ดสิบบาท ร้อยเจ็ดสิบบาทเอง อันนี้เดี๋ยวจะมา ใครที่อยากจะสั่งก็ ก็กดนั่นเลย ที่ในคลิปในคอมเมนต์พิมพ์คำว่าผงผอมเลยระบบมันจะดูด หรือจะโอนมาก็ได้เนี่ยศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์นะคะ ไลน์ แอท ลีน่า ดอท แกง นี่ไลน์ คิว อาร์ code นี่แอปไอไอไอ คิว อาร์ code โอนเงิน นี่แคปเลยแคปเลยแคปเลย เอ็ดดิ้งไฟเบอร์ลดพุง ช่วยในการขับถ่ายดีท็อกล้างลำไส้ ควบคุมความหิวนะคะ ห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยส่งฟรีด้วย เดี๋ยวจะมาแพ็คให้ดู อันนี้ถ้าถ้ากล่องหนึ่งมีคนสั่งมากล่องก็จะเป็นแบบนี้ นั้นมี เมื่อคืนขายดีมาก แม่ลดให้ไง คนก็เลยสั่งมาเนี่ยเป็นหมื่นกล่องเนี่ย ต้องแพ็ค มีคนเอาสามกล่อง เดี๋ยวเอาของล่างมานี่ นี่เจ้าเจ้านี่เอาสามกล่องคุณผู้ชม นี่เอาสามกล่อง ฉันทำเองสบายใจ เนี่ยแค่นี้เสร็จละ วันนั้นไอ้ต้น ลูกจ้างฉันงูงู แค่นี้ถ้าแบบเอาพระเทพซีลกล่องโอ้มันคิดต้องเป็นสิบนาทีงูไปหมดเลยอ่ะ เวรกรรมของฉันได้ลูกจ้างงูงู เนี่ย เนี่ยแค่นี้เองเนี่ย เนี่ย นี่คุณผู้ชมนี่เห็นไหม เห็นไหมคะเห็นไหมคะเดี๋ยวให้ดู ง่ายจะตายลูกจ้างฉันโง่แบบ ใช้มาแล้วเครียดพูดปากเสียปากแฉะ แค่ซีลพลาสติกแค่นี้สิบนาที มันทำไมมันโง่อย่างนี้ฉันไม่รู้ แดกข้าวเหมือนกับเราแต่มันโง่จนแบบ เนี่ยคุณแม่ทำให้ดูเนี่ย หมื่นกล่องเดี๋ยวลุยแพ็คเอง วันนี้ลูกจ้างมันหยุด วันอาทิตย์เนี่ย มันโง่ ลูกจ้างฉันแต่ละคนนะ มันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยแต่มันพยายามแบบ ทำโง่ๆ เช้านี้เอาห้ากล่องคุณผู้ชม เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้ว ไม่รู้มันทำแบบมันก็โอ้โหมันเป็นงานลำบากมันยากมันเย็น มันพวกนี้มันถึงมันมันมันถึงไม่รวยไงมันถึงจนไม่มีจะแดกก็เพราะว่า มันเหี้ยมันโง่ เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมเสร็จแล้ว เนี่ย แค่นี้เอง แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมลูกจ้างฉันมันมันถึงมาโง่เหมือนกับว่างานทุกอย่างมันลำบากไปหมดเนี่ยแม่แพ็คเนี่ยเห็นไหมสามกล่องภายในไม่ถึงหนึ่งนาที เสร็จแล้วจบแล้ว เนี่ยแค่มามาพิมพ์วันที่